ชายจะยอมทำทุกอย่างให้คุณแบบไม่รู้ตัวเพียงแค่คุณใช้ความเงียบให้เป็นค่ะ และคุณจะดู Sexy ขึ้น 10 เท่าค่ะ เคยไหมคะทุกคน บางครั้งเนี่ยเราอยากดึงดูดคนที่ชอบใช่ปะเราเห็นผู้ชายถูกใจเราอยากโอ๊ยดึงดูดให้เขาเข้ามาจังเลย หรือบางครั้งเราพยายามจะยิ้มกับเขาหลายรอบแล้ว เขาไม่ติดต่อเรามาก่อนเลย หรือเขาไม่ take action เขาไม่ขอไลน์ก่อน หรือว่าพยายามที่จะทำตัวให้เขาเข้าหาแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ take action หรือบางทีทำไมคุยไปเรื่อยๆ ผู้ชายเปลี่ยนไปนะคะ เจอกันทุกวันปัญหานี้มาถามอายทุกวันเกิดอะไรขึ้นคะ เขาไม่สนใจในตัวเราแล้ว อายให้ทุกคนฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ Lady Eye เหมือนเดิมนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งรู้จัก Eye นะคะ Eye หรือ Lady Eye ตอนนี้ Eye ช่วยให้ผู้หญิงหลายคนเนี่ยสมหวังในความรักความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ ผ่านพลังงาน Feminineenergy และ Mindset แบบ balckcat Energy นะคะ ซึ่งอายชอบมาก <laughs> ใครนะคะสนใจเรียนออนไลน์นะคะ ในกลุ่มที่ไปเรียนออนไลน์ของ Eye เนี่ย ทักไปที่ Facebook Lady Eye ได้เลย นั้นเป็นเทคนิคที่ Eye เอามาใช้จริงๆนะคะโอเค เข้าเรื่องกันต่อ วันนี้เนี่ย หลายๆคนน่ะ ประสบปัญหานี้แหละนะคะ คือผู้ชายไม่สนใจหรือว่า <laughs> ผู้ชายอาจจะสนใจไม่มาก แล้วก็ไม่ค่อยทำอะไรให้เลย แล้วก็ดูเป็นคนที่จะไม่ได้ยอมทำอะไรให้ ทีนี้เนี่ยอาจจะบอกอะไรอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าวันนี้ความสัมพันธ์คุณมีปัญหา อย่างที่อาเคยบอกไปตอนก่อนหน้านี้เนาะ หรือว่าคุณไม่รู้อะตอนนี้ผู้ชายดูไม่ชอบ แฟนไม่สนใจ หรือว่า เขาดูไม่พาเราไปเดท Princess Treatment ไม่มานะคะ <laughs> มีแต่ฉันที่ Princess Treatment ตัวเอง แต่ผู้ชายไม่ทำตาม ถ้าวันนี้คุณไม่รู้จะทำยังไงก่อนนะคะ สิ่งที่อาจจะแนะนำคือไม่ต้องทำอะไรเลย แต่มากกว่านั้นเนี่ย ตั้งแต่ช่วงเริ่มคุยค่ะ คุณควรใช้พลังแห่งความเงียบเนี่ยให้มันเป็นนะ ความเงียบเนี่ยมันทรงพลังมากกว่าที่เราคิดนะคะ และกว่าอาจจะรู้เรื่องนี้มันก็ช้าเกินไปนะคะ จนเข้าเลข3แต่ไม่ช้าขนาดนั้นค่ะ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงที่เลข4เลข5เลข6แล้วนะคะ ฟังคลิปนี้ไม่เป็นไร ไม่สายเกินไปนะคะ อย่างน้อยได้รู้จักกัน แต่ถ้าใครยิ่งรู้เร็วนะคะ รู้สึกว่าโอ้โห มันเหมือนเป็นวิธีการแบบแฮกอะนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่เปลี่ยนเกมทั้งหมดในสนามเดท ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงที่กำลังออกเดทหรืออยากมีแฟนนะคะ ยิ่งใช้ความเงียบให้เป็นตั้งแต่ช่วงเริ่มคุยจะดูเป็นคนมีเสน่ห์10 เท่า แล้ววันนี้แน่นอนค่ะ สิ่งที่อายจะพูดเนี่ยมันเป็นมุมมองนะคะ สิ่งที่อายทำจริงและสิ่งที่อายสังเกตนะ จากการใช้ความเงียบนะทีนี้เนี่ยบางคนก็จะมาถามค่ะว่า เฮ้ยคุณนายทำตัว feminine โคตรเลยนะคะ feminine สุดๆแล้ว คุยกับผู้ชายก็ feminine มากเลย ทำไมเขายังดูหมดความสนใจไปอีกล่ะคะ หรือเขาไม่เห็นคะว่าเราสนใจ อยู่กับอายได้ไหมคะ ถ้าเกิดอายจะบอกว่าจริงๆเขารู้ค่ะว่าคุณสนใจ แต่ว่าเขาแค่ไม่อยากจะเห็นคุณ เขาแค่ไม่อยากจะสนใจคุณเท่านั้นเอง อายนะคะ ทำไมคุณอายแรงจัง อายเคยเป็นคนนั้นค่ะ เพราะว่ามันขาด balance ไปนะคะมันอาจจะมากเกินไปนิดนึงนะ ข้อแรกนะคะที่อยากจะบอกเพื่อนๆก็คือ การทำมากเกินไปเนี่ยมันไม่ work ค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากให้ผู้ชายสักคนหนึ่งชอบคุณ ถ้าวันนี้คุณอยากให้แฟนสนใจคุณมากเกินไปเนี่ย เอางี้ดีกว่าค่ะ วันนี้ถ้าเกิดอายบอกคุณนะคะ หรือว่าคุณเคยไหมเวลากำลังจะทำอะไรสักอย่าง ไปทางซ้ายสินะคะ คุณจะงงว่าเป็นใครคะ มาสั่งให้ฉันไปซ้าย นึกออกปะ <laughs> เวลาบอกไปซ้าย คุณอยากจะไปขวาถูกต้องไหมคะ หรือเวลาคุณบังคับผู้ชายทำอย่างนี้สิ ผู้ชายอยากทำอีกแบบหนึ่งนะคะ ผู้ชายก็เหมือนเด็ก แล้วมันก็เป็นตามธรรมชาติของมนุษย์ค่ะ ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นนักสร้างนะคะ เพื่อมีอิสระในการตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง การที่คุณพยายามจะไปบังคับให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำเนี่ย มันเลยไม่ work สักครั้งหนึ่งไงคะ นั่นถือเป็นเหตุผลว่าทำไมอย่าทำมาก ทำไมอย่าไปอ่อยค่ะ อย่าไปส่งสายตาเยอะค่ะ อย่าไปน่ากลัวค่ะนะคะ เขาเห็นค่ะ ยิ่ง energy ที่เขารับได้นะคะ ว่าคุณกำลังพยายามอยู่นะคะ คุณกำลังโหยหาอยู่ คุณกำลังอยากให้เขาแบบเข้าไปขออะไรใช่ไหม เขายิ่งจะหนีไปค่ะ เพราะว่าธรรมชาติมนุษย์ของเราไม่ชอบถูกบังคับค่ะ ขนาดเราเป็นผู้หญิงนะคะ บางครั้งเนี่ยกำลังจะทำอะไรบางอย่าง พอใครสักคนนึง เดี๋ยวทำนี้ด้วยนะกำลังจะทำแล้ว ทำไมต้องมาสั่งนะคะ กลายเป็นว่าอะไรคะ ผัดวันประกันพรุ่งค่ะ เพราะเราอยากจะโชว์ว่าเรามีสิทธิ์และอำนาจในการตัดสินใจการกระทำของเรา 100% นะคะ แล้วมันจะแสดงอีกว่าเราเป็นผู้ใหญ่ โอ้โห ยิ่งกับผู้ชายยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะ ผู้ชายอยากทำอะไรเองด้วยความต้องการทางธรรมชาติค่ะ เพราะมันทำให้เขารู้สึกอยู่ในพลังงาน Masculineenergy และนอกจากนั้นนะคะ ผู้ชายเนี่ยมันมาคู่กับคำว่าอิสระ วันนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะส่งบอกในความรักจริงๆ คุณต้องเข้าใจค่ะว่าโดยธรรมชาติแล้วเพศชายต้องการอิสระ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยไปคุยกับผู้ชาย แล้วก็ยอมให้ผู้ชายไปคุยกับผู้หญิงคนอื่น หรือว่ามีแฟนมีกิ๊กไม่ใช่นะคะ แต่การให้อิสระในการที่เขาจะตัดสินใจหรือทำอะไรสักอย่าง 100% โดยไม่ต้องไปตัดสินเขาอะค่ะ วันนี้เราหลายคนอะยึดติดกันมากเกินไปนะคะ ว่าใครสักคนหนึ่งจะต้องปฏิบัติกับเรายังไงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้น้อยก่อนเลย เริ่มมีความเงียบเข้ามาค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณต้องการให้ใครสักคนนึงปฏิบัติกับคุณได้ดีขึ้น สิ่งที่แย่ที่สุดคือการพูด ยกเว้นคุณอยู่ในความสัมพันธ์ คุณสามารถพูดแบบ feminine ได้นะคะ สามารถไปดูตอนที่ชื่อว่าสื่อสารแบบ Feminineenergy ได้นะ ทีนี้เนี่ยการที่คุณยิ่งพูดเขาจะยิ่งทำตรงข้ามหรือยิ่งไม่ทำเลยนะคะ และมันก็จะแย่ลงกว่าเดิมเรื่อยๆ เพราะเขารู้สึกว่าคุณเป็นใคร คุณเป็นคุณครูเหรอคะ หรือว่าคุณเป็นแม่เขา ทำไมถึงต้องไปบอกให้เขาทำอะไรนะ แต่พอคุณให้อิสระเขา หรือตอนที่เขาจะทำตัวดี หรือบางทีเนี่ยความเงียบเนี่ยมันมาได้ตั้งแต่ช่วงที่เขาอาจจะยังไม่ต้องทำตัวเกเรนะคะ เช่นคุณคุยกับเขา อายไม่ได้บอก ถ้าคุณนะคะ ฟังคลิปนี้ดีเนี่ยจะรู้ว่ามันไม่ใช่เทคนิคการปั่นหัวนะคะ หรือการเล่นเกม สุดท้ายแล้วเนี่ย อายให้ทุกคนเนี่ยรักตัวเองค่ะ วันนี้คุณไม่มีผู้ชายเข้ามาจริงจัง แต่คุณกินอิ่มนอนหลับไม่เครียดเรื่องผู้ชาย อายก็ปรบมือให้นะคะ <laughs> เพราะเวลาคุณเนี่ยมันมีค่ามากกว่านั้นนะ ทีนี้เนี่ย เพราะผู้ชายอะค่ะ enjoy กับอิสระที่คุณให้ ไม่บังคับ คุณเงียบไป ตอนที่ช่วงที่คุณเงียบ คุณไปใช้ชีวิตจริงๆอะค่ะนะ ไปทำงานทำอะไรเงี้ย โดยไม่ได้รอ message เขา เขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่จะให้อิสระกับเขา ไม่ว่าในระยะสั้นหรือระยะยาว แล้วผู้ชายชอบผู้หญิงแบบนี้อยู่แล้วค่ะ เพราะอะไรคะ เฮ้ยหนึ่งชีวิตนะคะ ใครอยากจะได้คนมาแบบว่ากักขังอิสระถูกต้องไหมคะ แต่นั่นแหละค่ะ ความคิดคนเรามันก็แปลกประหลาดอย่างหนึ่ง พอผู้ชายอย่าพูดแค่ผู้ชายเลย พอคนเราทุกคนนะคะทุกเพศ พอรู้ว่าใครสักคนหนึ่งไม่ค่อยสนใจ หรือไม่ค่อยจะแบบบังคับเราอะ เรายิ่งรู้สึกอยากให้สิ่งนั้นถูกต้องไหมคะ เวลาหัวหน้าเนี่ย คุณเคยมีหัวหน้าที่บังคับกับคุณมากๆ micro manage ไหมคะ คุณอยากทำงานปะ คุณรู้สึกแม่งเหมือนโดนเคี่ยวเข็นให้ทำสิ่งเนี้ย ในขณะที่เฮ้ย หัวหน้าบางคนนะคะ manage ลูกน้องแบบตามสบาย freedom คุณยิ่งอยากจะ ทำงานนั้นให้ดีมากขึ้น ถูกปะคุณรู้สึกโอเคที่จะต้องทำงานล่วงเวลาหรืออะไรก็ตาม เพราะคุณรู้สึกว่าคุณอยากทำให้ เพราะคุณ respect เขา คำนี้มันก็จะกลับมาในตอนนะคะว่าผู้ชายจะรักคุณต่อเมื่อเขาต้องเคารพและให้เกียรติคุณเท่านั้นนะนี่แหละค่ะ พอคุณให้อิสระการรักและเคารพเนี่ยมันก็จะตามมาโดยอัตโนมัติ ซึ่งสิ่งนี้ควรมีตั้งแต่ในช่วงเริ่มต้นเลยนะคะ แล้วพอเขามีอิสระปุ๊บเนี่ยเขาเริ่มอยากจะลองเล่นกับใจคุณดูค่ะ หรือว่าเอ๊ะ หรือว่าจะลองพาคุณไปเดทที่ที่ดีกว่านี้ หรือจะลองเฮ้ยคิด commit กับคุณดี หรือเฮ้ยจะทำอะไรมันสร้างสรรค์ เริ่มคิดแผนแล้วค่ะว่าช่วงที่คุณเงียบไปหรือเฮ้ยคุณไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นเนี่ยเขาต้องทำอะไรมากกว่าเดิม เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะผู้ชายเนี่ย enjoy กับการได้ทำอะไรบางอย่างแล้วดูผลลัพธ์ค่ะ เขาเนี่ยเป็นนักนะคะ อยากดูผลลัพธ์ในสิ่งที่เขาทำค่ะ เช่นสารภาพรักไปแล้วจะเป็นยังไง นะคะ แต่เคสนี้เกิดขึ้นต่อเมื่อคุณมีความเงียบค่ะ คือคุณไม่ทำให้เขารู้อะค่ะว่า ถ้าเกิดเขาสารภาพแล้วคุณจะตอบว่าอะไร แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงเนี่ยทำให้ผู้ชายรู้ตั้งแต่ก่อนที่ผู้ชายจะพูดสารภาพรักด้วยซ้ำ <laughs> นึกออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอให้ freedom เขามีอิสระ แล้วเขาก็อยากจะรู้เฮ้ยสิ่งที่ทำเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นยังไง เขาจะเห็นคุณเนี่ยยิ้มไหมนะคะ แม่สาวแมวดำที่เงียบมาตลอดทั้ง week เพราะบอกว่ายุ่งกับงาน แต่พอมาเดทกันคือโอ๊ยสดใสร่าเริง แถมซื้อดอกไม้ให้ โอ๊ยขอบคุณค่ะ <laughs> ผิดกับคนเมื่อกี้เลยนะคะที่กำลังดุเดือดอยู่ เห็นไหมคะ เขาจะ enjoy สิ่งนี้และมันยิ่งทวีคูณมากขึ้นค่ะนะ มันก็จะสัมพันธ์กันไปหมดเลยค่ะ เขายิ่งอยากทำเยอะทำเยอะเพราะรู้สึกผลลัพธ์มันดีมากขึ้นนะ ข้อต่อไปคล้ายๆกันเลยนะคะเงียบเนี่ยทำให้เขาเนี่ยจะต้องทำอะไรบางอย่างค่ะ ถ้าหากเขาเป็นคนที่สนใจคุณจริงๆนะคะ ขออภัยวันนี้อาจจะพูดไม่ค่อยชัดพอดีเพิ่งไปปรับเหล็กมานะทำไมมันถึงบังคับให้เขาทำอะไรคะ แล้ววงเล็บนะคะ คนแบบนี้เนี่ยวิธีนี้ต้องใช้กับคนที่สนใจคุณจริงๆเท่านั้น ถ้าคนที่ไม่สนใจคุณจริง คุณยังทำได้เหมือนเดิมค่ะ คุณแค่คัดคนที่ไม่สนใจคุณจริงออกไปค่ะ ไม่ใช่วันนี้ทำเสร็จ ถ้าเราเงียบแล้วเขาเงียบเหรอคะ อ้าวนะคะ ต่อให้เราเข้าใจเบื้องหลัง หรือต่อให้คุณเป็นนักจิตวิทยาที่เก่งมาก คุณเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาเงียบ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่หน้าที่คุณไหมคะที่ต้อง <laughs> ไปไล่ตามเขาต่อนะคะ อย่าได้ princess treatment อย่าได้ผู้ชายที่ซื้อดอกไม้ให้ อย่าได้ผู้ชายที่ไม่ได้คิดว่าคุณจะไปเกาะเขากินน่ะ มองคุณด้วยความเคารพ เพราะรู้ว่าเขาต้องจ่ายเงินเพราะคุณเป็นสิ่งที่คู่ควรอยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณต้องอยู่กับผู้ชายที่สนใจคุณ มากๆอะค่ะอาถึงบอกต้องอยู่ผู้ชายที่ชอบคุณมากกว่า 3-5 เท่า จะมากลางๆเนี่ยไม่ได้นะคะ หรือคุณชอบเขามากกว่า อันนี้ไม่ work เหมือนกันนะ ไปต่อนะคะ <laughs> ทีนี้เนี่ยทำไม พอเงียบปุ๊บเขาต้อง take action คะมันเป็นเรื่องของอีโก้ผู้ชายค่ะ มันเป็นเรื่องอีโก้เขาจะเริ่มคิดแล้วว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ความสนใจจากคุณ เพราะว่าจริงๆยุคนี้บอกเลยค่ะ มันท้าทาย มันท้าทายไม่พอบางทีเราเผลอทำพฤติกรรมบางอย่างที่เรียกร้องความสนใจจากผู้ชาย แม้กระทั่งการโพสต์อะไรบางอย่าง เพื่อให้เขามาดูหรือมาสนใจผู้ชาย sense ได้นะคะบอกเลยนะทีนี้เนี่ยแต่ในเมื่อคุณเนี่ยไม่ทำตัวเป็นแบบนั้นนะคะ คุณไม่เหมือนคนอื่นอย่างแน่นอนทำไมถึงกล้าพูดคะเพราะผู้หญิงส่วนใหญ่เราเนี่ย ลงทุนทางอารมณ์เร็วค่ะ และอายก็เคยเป็นผู้หญิงคนนั้นที่เป็นบ้าเนี่ยนะคะ แล้วก็วิ่งตามความรักมาตลอด 10 ปี จนกระทั่งอายเนี่ยเลิกยึดติดและใช้วิธีอย่างเงี้ยมัน work จริงๆค่ะทุกคน เขาจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า แล้วต่อให้เขายังไม่คิดจริงจังกับคุณนะคะ เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างค่ะ เพราะเขารู้สึกว่า ในฐานะที่เขาเกิดมาเนี่ย แล้วเข้ามาคุยกันแล้วเนี่ยทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงไม่ react เหมือนคนอื่นคะเขาคาดหวังว่าการกระทำบางอย่างเนี่ยคุณจะ react เหมือนคนก่อนๆที่ผ่านมา เขาคิดว่าถ้าเกิดเขาดึง energy กลับคุณจะร้องไห้ คุณจะ double text คุณจะส่งเรียงความ แต่คุณไม่ค่ะ คุณอยู่ความเงียบค่ะ แล้วคุณไป up story ทำไมคะ กินชานมชาไทย เล่นโยคะ อะไรก็ว่าไป <laughs> นึกออกปะไปทำเล็บอะไรก็ว่าไป เพราะว่าสุขภาพจิตคุณดีค่ะ สุขภาพจิตเป็นเรื่องสำคัญนะคะ <laughs> คำว่าสุขภาพจิตดีเนี่ยหมายถึงว่าผู้หญิงคนนี้ดูหมกมุ่นกับตัวเองมากกว่าหมกมุ่นเรื่องของเขาอะค่ะบอกเสมอผู้ชายงงตลอดเวลาคุณเริ่มจะหมกมุ่นเรื่องเขานะคะเขางงว่าก่อนหน้านี้ชีวิตคุณก็ดูน่าค้นหาดีนะ แต่ทำไมพอคุยกับผมแล้วคุณเปลี่ยนไป อย่าปล่อยให้ตัวเองไปอยู่จุดนั้นเป็นอันขาดนะ ถ้าไม่รู้จะเป็นบ้าเมื่อไหร่ใช้ความเงียบเท่านั้นค่ะ ทีนี้ข้อต่อมานะคะที่อายชอบมากลายจั่วหัวไปนะคะ คือความเงียบสำหรับอายนะคะ มันคือสิ่งที่ Sexy มากเลยค่ะต่อให้คุณจะใส่เสื้อเชิ้ตหรือคอเต่า ถ้าคุณรู้จักที่จะเงียบเป็นให้มันถูกจังหวะ คุณจะเป็นผู้หญิงที่ Sexy มากเลยค่ะ และคำว่า Sexy ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงการแต่งกายที่อายบอกไปเนอะมันหมายถึง mindset และความคิดค่ะ บนโลกนี้นะคะ energy ทุกอย่างเนี่ยมันคือ energy มันคือพลังงานเนอะคนเรา sense ได้ค่ะ และสิ่งหนึ่งที่แตกต่างที่สุดคือการที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ย สามารถเงียบหรือไม่พูดได้ค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่ามันใช้ความพยายามเป็นอย่างมากในการที่จะไม่พูดอะไรสักอย่าง คนเราเนี่ยเวลาไปออกพบปะเพื่อนมนุษย์หรือผู้ชายด้วยกันนะคะ มัน หรือผู้ชายไปเดทผู้หญิงก็ตามอ่ะมันง่ายมากเลยค่ะที่จะพูด แต่มันไม่ง่ายนะคะที่จะเงียบอ่ะ <laughs> เดี๋ยวว่าคนเราไม่อยากจะบอกค่ะว่าเป้าหมายของเราคืออะไร เราต้องการ validation การเติมเต็มจากคนอื่นนะคะ เราอยากแชร์ว่าชีวิตเรามีอะไรด้วย แต่คุณไม่ทำอย่างนั้นค่ะ จนกว่าเขาจะพิสูจน์ตัวเองนะ ทีเนี้ยพอคุณเงียบเป็นนะคะ เขาจะรู้เลยว่าคุณเนี่ยไม่ใช่ เด็กสาวนะคะ โอเคค่ะทุกคนอยู่กับอายก่อน ผู้ชายชอบความเด็กความสาวถูกต้องค่ะ นั่นถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเทคนิคต่างๆในกลุ่มอายมันถึง work นะ แต่มากกว่านั้นการวางตัวให้มันสุขุมอะค่ะ มันเป็นนะคะ เหมือนป้ายบอกว่าคุณแตกต่าง เพราะคุณเป็นคนที่ทำไมคะ คิดนะคะ แบบเขาเรียกไง มี mindset มีความคิด มากกว่านะคะ ตอนที่คุณอาจจะแบบไม่รู้อะไรเลยนะ innocent แต่ไอบอกเสมอนะคะ แล้วคุณ เอ้ย แต่ว่าผู้ชายชอบ innocent คุณไม่จำเป็นต้องเป็นแบบที่ผู้ชายชอบนะคะ ผู้ชายจะอยากชอบผู้หญิง innocent ก็จริงค่ะ แต่สุดท้ายแล้วการที่ให้ใครสักคนหนึ่ง commit หรืออยากทำอะไรให้คุณเยอะๆเนี่ย คุณจำเป็นต้องมีความสุขุมนุ่มลึก และมีความเงียบให้เป็นค่ะ คุณไม่พูดทุกอย่างค่ะนะคะ โดยเฉพาะการมีขอบเขต แม้กระทั่งคุณคงไม่บอกแหละค่ะ ถ้าเกิดเธอคุยกับคนอื่นบอกเราด้วยนะ คุณไม่พูดค่ะ ถ้ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่คือคุณไปค่ะ การเนี่ย ที่บอกผู้ชายสักคนนึงว่าอย่าทำอะไรนะคะ หรือตำหนิว่าเขาทำไมไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ในความคิดผู้ชายนะคะ เขามองว่ามันเป็นจุดอ่อนค่ะ ทำไมถึงเป็นจุดอ่อนคะ เพราะคุณอาจจะกลัวค่ะ กลัวที่จะได้รับบาดแผล กลัวเกินนะคะ ถึงขั้นจะต้องนะคะ เอาจุดอ่อนของตัวเองเนี่ยมาบอก แต่ถ้าเป็นคนที่รักคุณจริงเขาไม่มองว่าเป็นจุดอ่อนหรอกค่ะ แต่ว่าโลกสมัยนี้นะคะ มีทั้ง narcissist เยอะแยะนะคะ ผู้ชายที่เป็น avoidant คนที่อาจจะไม่ได้มองหาความสัมพันธ์จริงจังแต่แรก เพราะฉะนั้นเนี่ยเงียบให้เป็นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณเงียบไม่เป็นปุ๊บ นอกจากจะดู Sexy น้อยลงนะ เขาอาจจะใช้จุดนั้น มาทำให้คุณเสียใจภายหลังได้นะคะ โอเคค่ะ แล้วข้อสุดท้าย ในเขาเรียกไงหัวข้อเล็กของความ Sexy นะคือเขารู้ค่ะว่าคุณวางตัวเป็น ผู้หญิงแบบนี้ใครบ้างคะที่จะไม่อยากควงแขนไปที่ต่างๆ การแต่งตัวมันอีกเรื่องหนึ่งนะ การวางตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่เฮ้ยมันต้องเป็นคนที่มีความมั่นใจจากข้างในออกมาค่ะ อายไม่สนใจหรอกค่ะว่าวันนี้คุณจะหวาน คุณจะเป็นสาวโตอิง คุณจะใส่ลายเสือ อายไม่สนใจค่ะ ตราบใดเท่าที่คุณวางตัวเป็นนะคะ รู้จักควบคุมกริยาของตัวเอง รู้จักควบคุมสิ่งที่จะพูดสิ่งที่คิด ไม่ได้โดน trigger ง่ายๆนะคะ หมายถึงว่าใครพูดอะไรมา มันไม่ personal ค่ะ เขาไม่ได้โจมตี เขาไม่ได้ว่าคุณค่ะ หรือบางคนอาจจะว่าอาย เช่น บางคนอาจจะทักอายมาว่า อาย toxic จังเลยทำคอนเทนต์แบบนี้ หรือผู้ชายบางคนบอกว่า โอ๊ย คุณอายเล่นเกม ไม่เหมือนช่องอื่น อันนี้คือแล้วแต่นะคะ อายไม่ได้รู้สึกโดนกระตุ้น เพราะว่าอายไม่ได้มีปมอะไรกับคุณนะคะ อายไม่ได้เก็บสิ่งนั้นมาคิด นั่นแหละค่ะ อายก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้สาวหลายคนเนี่ยเลือกที่จะเงียบนะคะ ในช่วงเวลาที่ถูกต้อง อยากรู้เทคนิคดีๆมากกว่านี้สามารถไปเรียนต่อได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุก Subscribe ทุกกำลังใจทุกการกดไลค์คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการ support สำหรับคนที่ทักเข้ามาเรียนกับอายด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ